ครับสวัสดีครับ มาพบกับ ช่องต๋อมแต๋มดั้มซิ่งครับ วันนี้มาเปิดบ่อใหม่ครับ บ่อนั้นเอาไม่ได้ ติดกันจ้าระหวันเลย นี่ที่เราขุดสระไว้ปีก่อนนะครับนี่ตรงนี้นี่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 ขุดสระไว้ปีก่อนครับขยายสระให้เขาเขาก็เลยว่าให้ดินตรงนี้มาด้วยนี่ สุดปุด <laughs> ขออนุญาตนั่งครับ <laughs> แมคโครก็ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ อ้อเต็มแล้ว เดี๋ยว อ่าให้พี่ อ่ะ เอ้า เอา อ่ะเดี๋ยวไปเอาอีสูมาก่อน อ่ะ ขอควัน ขาว <laughs> เออชนกันนะ มันเครื่องแรงเกินไปไม่โค สาย เบิกเบิกป่าครับ <laughs> ตอนนั้นมาขุดสระนี่ อีสานเขียวมาหาเลยนะครับมันใกล้เขตป่าเขานึกว่ามาเอา ป่าเขา ตามมาถึงที่เลยตอน มาขุดสระตรงนี้นี่ พ่อพ่อพ่อ มีบ่
มันขุดออกซะ มันเป็นหยังมันตึกบ่ บ่เป็นหยังมันบ่
บอบอย่านยางแตกซื้อๆ เอ้ยเหยียบมินมินต่อผู้ ครับต่อ เหยียบเมื่อกี้นี่เห็น ล้อหน้าเห็นไหมครับรอยเหยียบนี่ผ่านตรงนี้พอดีเลยเกือบแล้วไปครับดูแมคโครตักดีกว่า เร่งเครื่องครึ่งเดียวครับคันตอนนี้ เร่งเยอะก็เท่านี้แหละครับ เหมือนน้ำมันไฮดรอลิกจะขาดเลย ไม่มีอาการโหลดนะครับเนี่ย มันที่จริงมันตั้งให้เร็วกว่านี้ได้ครับเร็วแรงกว่านี้ได้แต่ มัน เขาเรียกว่าเครื่องมันไม่ถึงครับ ปั๊มมันตั้งได้อีกครับแต่ว่าเครื่องไม่ถึง เครื่องมันเก่านะครับ น่าจะประมาณ ผ่าครั้งที่แล้วน่าจะตั้งแต่ได้รถมาใหม่ๆนะ น่าจะห้าหกเจ็ดปีนะ ผ่าเครื่องอะครับ ครั้งล่าสุด แล้วทีนี้ก็ใช้งานมาเรื่อยๆครับ ควันขาวก็ออกครับ สตาร์ทช้าๆนี่ควันขาวออกเลยนะเครื่อง เครื่องค่อนข้างจะไม่แรงแบบ ใช้งานเต็มกำลังไม่ได้ครับ เพราะว่าเครื่องมันหลวม แต่นี่ก็ดีครับที่ควันไม่ออกตอนทำงานนี่ เห็นไหมครับ เหมือนเครื่องจะดีแต่ว่าตอนเช้าๆนี่ควัน ควันออกเยอะครับควันขาวออก แต่ก่อนนี่ตอนยังไม่ทำปั๊มใหม่นี่ควันดำออกครับเพราะว่ามันโหลดโหลดหนักมาก แต่นี่ก็ ดีครับไม่โหลดแล้ว ก็จะต้องตั้งไปเรื่อยๆครับปั๊มให้มันเข้ากับปั๊มก่อนให้มันเข้ากับเครื่อง แล้วเราก็จะตั้งไปเรื่อยๆ ไปครับตักตักตัก คันนี้ก็จะเหลือเปลี่ยนโซ่ครับเปลี่ยนทำช่วงล่างใหม่ ทำช่วงล่างแล้วก็ทำหัวเก๋งติดแอร์ครับแล้วก็จบเลยคันนี้ ส่วนจะ ส่วนที่ว่าจะ ทำสีอะไรใหม่ไหมก็ไม่รู้ครับ แต่เครื่องนี้น่าจะได้ทำอยู่ครับ น่าจะ เครื่องเดิมก่อโบครับ <laughs> อ่าไปลงดินก่อนครับ เอาเป็นว่า เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะถ่ายตอนฉากมันๆไว้ให้ดูด้วย จะได้ลงตอนเย็นครับเน็ตไม่แรงอัพตอนนี้ไม่ได้ สวัสดีครับ